สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโน ยาหม่องตราถ้วยทอง
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมกับปอยได้นำคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งรับรองไม่ใช่เสื้อผ้าแบรนด์เนมไม่ใช่นาฬิกากระเป๋าอย่างที่ปอยชอบหรอก
ถามเลย ค่ะ
นี่เรายืนอยู่ท่ามกลางดงอะไรดงอะไร
ดองต้นไม้กล้วยไม้ค่ะ
ดงกล้วยไม้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาไปช้อปปิ้งกล้วยไม้
อืม
ณสถานที่
ก็ชอบ
ที่เรียกว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของกล้วยไม้คือแอร์ออคิด
เรียกได้ว่าไอเดียเก๋ไก๋นะคะแหมวันนี้ชอบมากเลยค่ะดอกไม้เนี่ยก็ต้องเหมาะกับผู้หญิงสวยๆอย่างปอยนะคะอยากจะช้อปปิ้งกลับไปให้คุณแม่ที่บ้านสักต้นสองต้นค่ะ
โอ้โห ไปเลยถ้าอย่างนั้นไปเลยครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าของแอร์ออคิด อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับคุณชัยพันธ์คุ้มวิเชียร ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับผม
ค่ะ
แอร์ออคิดแห่งนี้
ค่
ครับ
นะฮะมีชื่อเล่นไหมครับ
ะ
X ครับ
X
ครับ
เกิดไอเดียอะไรกันขึ้นมาไอเดียกระฉูดกันยังไงฮะถึงได้เกิดแอร์ออคิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ครับแอร์ออคิดเนี่ยเป็นชื่อคุณพ่อนะครับ
แล้วฮะ
ท่านทำไว้นะฮะเราอยากต่อยอดอยากสร้างแบรนด์
อ๋อ
พ่อชื่อแอร์แล้วเอาแอร์มาบวกกับออคิด
พ่อชื่อแอร์ ออคิด
ครับ
คุณพ่อทำไว้
คุณพ่อทำไว้
นานสักแค่ไหนฮะ
คุณพ่อทำมาสัก30 ปี
ค่ะ
30 ปีจนถึงวันนี้
ครับ
พัฒนารูปแบบกันมายังไงครับเริ่มต้นผมว่าไม่ใช่อย่างนี้หรอก
อ๋อในรุ่นคุณพ่อคุณแม่ท่านจะเน้นการขายส่งเป็นหลัก
อืม
นะฮะแต่ว่าสำหรับพี่ๆเขาจะไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นเราเรียนจบนะครับเราก็อยากที่จะสร้างแบรนด์ แอร์ออคิดของคุณพ่อเนี่ย
อ๋
ค่ะ
ให้เป็นที่รู้จักนะครับ
อ
อืม
แล้วก็ต้องสร้างความแปลกมีคอนเซปต์ที่เป็นที่จดจำ
อืม
ก็เลยเริ่มในการอยากที่จะขายปลีกอยากมีหน้าร้านนะฮะแล้วก็ทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทำอะไรก็ได้ที่แปลกให้คนจำได้ก็เลยเกิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกของเมืองไทย
อืม ค่ะ
เป็นยังไงฮะหลังจากที่เราเปลี่ยนแนวมาได้รับการต้อนรับอย่างดีไหม
อืม
ดีครับดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราขายเนี่ยเราขายราคาส่งให้กับทุกคน
ค่ะ
จะซื้อ5ต้น10ต้น100ต้น1,000ต้น ซื้อในราคาเดียวกัน
อย่างนั้นเลย
แล้วอย่างงี้คนซื้อเป็นพันต้นเขาไม่น้อยใจเหรอคะ
ใช่ครับ เขาก็น้อยใจนิดๆแต่คือเราอยากมี
อาแต่เข้าใจ
ใช่เราอยากมี option ให้กับพี่ๆลูกค้าทั่วไปว่า
อืม
หาแหล่งซื้อกล้วยไม้จริงๆ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เลยเปิดเป็นที่ขายส่งให้กับทุกคน
แล้วมีกี่โซนครับมีพื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ประมาณ
ฮะ
3-4 ไร่นะฮะเรียกว่าเป็นหน้าร้าน
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมีพื้นที่หลังหน้าร้านเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
กำลังการผลิตประมาณ200กว่าไร่
อืม
แต่พื้นที่ตรง 3-4 ไร่ที่ผมว่าตรงเนี้ย
อืม
เราเอากล้วยไม้มาวางรอให้ท่านลูกค้ามาเดินช้อปปิ้งคือ
อืม
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เหมือนทำเป็นโชว์รูมแล้วถ้าของพร่องเราก็พร้อมเติมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเอามาพื้นที่ใหญ่มากเกินไปเนี่ยลูกค้าจะเดินไม่ไหว
ค่ะ
ใช่
อันนี้คือปลูกเพาะเองหมดทุกต้น
ใช่ทำเองปลูกเอง
อืม
อืม
ทำแลบผสมพันธุ์ใหม่
โอ้
ปลูกเองขายเองแล้วก็มีการขายส่งออกต่างประเทศด้วยครับ
อ๋อ อืม
ถ้าอย่างนั้นถามหน่อย เขามาซื้อจากเมืองไทยและไอ้ที่เมืองไทยเราขายอยู่เนี่ยไอ้3-4 ไร่เนี่ยเป็นของไทยทั้งสิ้นหรือว่าเรามีเอาจากต่างประเทศมาด้วย
มีสายพันธุ์จากต่างประเทศบ้างแต่จริงๆมีการเอานำเข้ามาเพื่อพัฒนาพันธุ์
ค่ะ อืม
เอาละกล้วยไม้เป็นที่นิยมทั่วโลกก็จริงแต่เมืองไทยถือว่าเป็นสุดยอดของจุดเริ่มต้นที่จะ
ค่ะ
จริงครับ
พัฒนาต่อไป
อื
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นพาชมได้ไหมครับ
ม อยากจะดูแล้วล่ะค่ะอ
ยินดีเลยครับ
นะฮะ
าค่ะ
ครับผม
อ่ะ ไปด้วยกันเลยครับ
ไปเลยเลยค่ะ
ได้เลยครับ ครับผมตรงด้านนี้จะเป็นกล้วยไม้ป่าสกุลแกรมมาโต
อ๋อ แล้วไหนดอกมันล่ะคะ
เนี่ยแหละครับที่
ปะโทเห็นอยู่นี่ชนจมูกอยู่แล้ว
อ้าวก็มันเขียวเหมือนใบไม้เลยอะ
นี่แหละดอกของเขาก็เขาบอกแล้วกล้วยไม้ป่าชนิดหนึ่ง
โอ้โฮ อุ๊ยสวยจังเลยอะ
อันนี้เป็นของไทยหรือของนอก
ไม่กล้าจับ
เมืองไทยก็มีครับ
ฮะ
อินโดนีเซียหลายๆประเทศมีแต่คือว่าคนไทยก็นำมาพัฒนาแล้วก็จะเป็นสไตล์ของเรา
อ๋อ คงจะเป็นในเขตป่าร้อนชื้นเนี่ยนะฮะคงจะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ฮะ
มีกันเป็นส่วนใหญ่
ใช่
อ๋อเห็นเมื่อกี้บอกว่าจะมีแค่ปีละครั้งเหรอคะ
พวกกล้วยไม้ป่าจะออกดอกปีละครั้งแต่นั้น
เหรอปีหนึ่งจะได้ดูครั้งเดียว
ใช่แต่นั่นเป็นเสน่ห์ของเขามี2 เฉดสีครับจะเป็นสีช็อกโกแลตตรงนั้นก็จะเป็นโทนสีเหลือง
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นสีเหลืองสีอ่อน
อ๋อ
แล้วลายดอกนี้เขาเรียกว่า tiger
โอ
ลายของดอกเนี่ยจะเหมือนลายเสือ
้
ลายเสือ tiger เห็นรถเข็นก็เลยนึกขึ้นมาได้ที่นี่เรียกว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
ใช่ครับซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ก็ต้องมีรถเข็นอย่างแรกนะฮะ
อ๋อนี่ก็แล้วก็เข็นไปช้อปปิ้งไปเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับเพื่อความสะดวกให้ท่านลูกค้าแล้วเราก็จะมีมุมบริการ
อ๋อ
packing
อ๋อ
นะครับก็คือเดินเลือกซื้อท่านแค่เลือกซื้อของสวยๆไปเจอตรงมุมอื่นที่สวยกว่าก็คืนต้นที่เลือกก่อนได้
อ่า อ่า
ตรงนี้เป็น อิสระให้ท่านคือจะมาเดินเลือกนานๆซื้อมากซื้อน้อยไม่เป็นไรเรา
อ่า
happy ที่เห็นท่านมีความสุข
เอาต้นต่อไปต้นต่อไป
ครับผม
แล้วนี่อะไรล่ะครับ
ตรงนี้เป็น signature ของเราเลยครับเป็น2สกุลนี้
ค่ะ
เป็นกล้วยไม้
อ๋อ
คือ
พันธุ์พระนาม
เหรอฮะ
อืม
ชมพูนครินทร์
ค่ะ
แล้วก็โสมสวลีแล้ว2ต้นนี้เป็นสีประจำพระองค์ท่าน
ครับ
ค่ะ
โชคดีมากมีโอกาสได้ถวายและพระองค์ทรงชอบ
อ๋
ค่ะ
ทรงพระเมตตาแล้วก็พระราชทานตั้งชื่อให้ทั้งสอง
อ
อืม
สกุล
อืม
ทั้งสองสกุลนี้ก็เป็นการผลิตเพื่อการกุศลเหมือนกับว่า
ค่ะ
อืม
ถวายให้พระองค์ท่านแล้วก็จำหน่าย
อ๋อครับ
ค่ะ
เอาเงินย้อนกลับไปทำบุญใช่เป็นความภูมิใจที่สุดของที่บ้านเลยครับกับสองสกุลนี้
ฮะ
อันนี้คือที่บอกไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ครับกล้วยไม้เมืองหนาวครับสกุลฟาแลนอปซิด
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้เขาจะมีดอกตลอดเวลาไหมคะหรือว่า
แล้วโดย ออกจะไม่ง่ายมากแต่ว่าออกดอกสวยแต่ละครั้งเนี่ยถ้าวางประดับไว้ในห้องแอร์นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
สวยประมาณ 2-3 เดือน
โอ
โอ้โ
้
คือ
ฮ
พื้นฐานคือเป็นไม้ที่สวยทน
ครับ
ราคาสูงแต่คุ้มค่าในการที่ว่าซื้อไปประดับตกแต่ง
คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณเอ็กซ์ก็พาเราเข้ามาในห้องแลบ ซึ่งห้องแลบนี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับเป็นการผลิตต้นพันธุ์ของเราเองไม่ต้อง
อืม
อืม
ไปจ้างเขาช่วยลดต้นทุนแล้วก็เป็นการป้องกันสายพันธุ์ใหม่รั่วไหล
อืม
อืม
อ๋ออ้าวแล้วนี่อะไรแล้วฮะเนี่ย
นี่จะเป็นขวดแม่พันธุ์
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ะก็คือปลูกในอันนี้เปล่าคะ
ใช่เป็นนี่คือวุ้นเหมือนที่เรากินขนม
อันนี้คืออะไรคะ วุ้น
เออเป็นอาหารเขาอะเป็นอาหารเขา
อ๋อ เหรอคะ
ตอนนี้เรากำลังกระจายจากขวดแม่ที่ว่าโตเต็มขวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราจะกระจายไปใส่ขวดใหม่ก็แบ่งไปใส่ขวดละ40ต้น
ค่ะแล้วก็กระจายไปเรื่อยๆอย่างงี้
พอ ทำกระจายไปเรื่อยก็เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายในห้องแลบแล้วครับการขยายพันธุ์กล้วยไม้ในห้องแลบใช้เวลาประมาณ2ปี
ค่ะ อืม
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห
2 ปีครับก็จะได้ต้นโตเต็มขวดแล้วก็ไปปลูกในสวนต่ออีก2ปี
2ปีเลย
อืม
อ๋อ
ใช้เวลากล้วยไม้ต้นหนึ่งที่เห็นออกดอกสวยงามเนี่ย
ค่ะ
มีเบื้องหลังการผลิตประมาณ4ปีครับ
โอ้โฮ 4
4 ปีถึงจะมา
ใช่
ปี
สู่มือลูกค้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งมีความรู้โอ้โฮเราเพิ่งรู้นะว่าการจะเป็นกล้วยไม้1ต้นเนี่ยใช้เวลาตั้ง4ปีค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้มาช็อปปิงกันนะคะสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้ค่ะมีหลายท่านถามค่ะพรุ่งนี้สงกรานต์ปิดไหมคะ
อ๋อสงกรานต์ไม่ปิดครับ ทุกวันหยุดพิเศษเนี่ยเราไม่เคยปิดเพราะว่ายิ่งดีลูกค้ายิ่งเยอะ
ค่ะ
เออนี่เข้าใจรู้จักทำมาหากิน
อื ม
ครับไม่เคย
ค่ะ
แล้ว
ปิดเลยครับทุกวันหยุดไม่ต้องห่วงมาได้ทุกวันหยุดเลยครับ
อ่า
ฉะนั้นนะคะพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ยังไม่มีที่ที่ว่าจะไปที่ไหนนะคะมาที่นี่ได้เลยค่ะแล้วเส้นทางมาที่นี่ล่ะคะมายังไงคะ
ครับ ตรงนี้อยู่ในจังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลนครับแต่ว่าทางที่วิ่งมานี่ง่ายมาก
ค่ะ
ให้เลี้ยวมาทางมหาลัยมหิดลศาลายา
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วก็ดูป้ายที่จะเข้ามาอำเภอบางเลน
ค่ะ
จากม.มหิดลเนี่ยวิ่งตรงเข้ามา16กิโลครับ
ครับ
แค่16 กิโลแล้วก็
อืม
อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวคือตลาดน้ำวัดลำพญาด้วย
ค่ะเปิดกี่โมงคะ
ครับผมเปิดทุกวันนะครับ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับแล้วจากแฟนรายการนะครับจะมาเร็วมาช้าขอให้บอกว่าจากแฟนรายการนะครับเราจะมีของที่ระลึกนะครับเป็นกล้วยไม้สวยๆตอบแทนให้ท่านกลับบ้าน
ค่ะ
บอกเลยครับว่ามาเพราะดูรายการกูรูคู่อร่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็มาพบกับซูเปอร์มาร์เก็ตในอีกบรรยากาศหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วมาเดินเข็นรถแล้วก็ได้ ดอกกล้วยไม้สวยๆเอาไปประดับบ้านนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชัยพันธ์คุ้มวิเชียรหรือคุณเอ็กซ์
ค่ะ
โอ้ยินดีครับขอบคุณมากเลย
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ที่ได้นำเอาเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังให้เราได้รับความรู้มากมายเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้เต็มอิ่มกับกล้วยไม้ไปแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะเรายังมีสถานที่ที่เป็นร้านอาหารซึ่งพรุ่งนี้ไม่ปิดแน่นอนค่ะแต่จะเป็นร้านไหนยังไม่บอกค่ะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ